ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์วิสุทธิ์ อาสนวิจิตรนะครับ ก็เป็นหัวหน้าโครงการย่อยที่1นะครับ ก็ในมิติ การทำงานในหนึ่งรอบปีที่ผ่านมานะครับ สิ่งหนึ่งที่เราได้ตระหนักนะครับในเรื่องของ มิติการสร้างชุมชนนวัตกรรมนะครับ ในเรื่องของ แปลงกาแฟนะครับ ภายใต้ของลุ่มน้ำกวงนะครับ ก็มีมิติอยู่ 3 มิติด้วยกันนะครับ มิติที่ 1 ก็คือในเรื่องของการส่งเสริมและสร้างความตระหนักให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้รับทราบ ข้อมูลนะครับว่าในแปลงกาแฟของตัวเองที่ทำการดูแลอยู่นั้นนะครับ มี ผลดินเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ทำการนำเทคโนโลยีลงไปในหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ดินในเชิงลึกทั้งใน ด้านของกายภาพของดินนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าเป็นเรื่องของ pH นะครับ เรื่องของธาตุอาหารต่างๆ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็จะถูกนะครับจัด ส่งไปคืนผลให้กับเกษตรกรทุกๆ รายแปลงเพื่อให้ทราบสามารถที่จะนำข้อมูลตรงนี้กลับไป ปรับปรุงนะครับในเรื่องของการดูแลและการจัดการสวน ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยได้ถูกต้องนะครับตามเวลานะครับถูกต้อง ตามความต้องการของพืชกาแฟในสวนของตัวเองได้ครับ ในมิติที่ 2 ในสิ่งที่เราขยับทำนะครับ ก็คือเรื่องของการติดตั้งนะครับเซ็นเซอร์นะครับวัดความชื้นในดิน และติดตั้ง เซ็นเซอร์วัดความชื้น การคายน้ำนะครับใต้ทรงพุ่มของกาแฟ เพื่อให้ทราบถึงเรื่องของความชื้นภายในดิน ในกรณีที่เกษตรกรนะครับต้องการใส่ปุ๋ยนะครับให้ถูกต้องว่าความชื้นก็จะเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้ปุ๋ยละลายได้อย่างดี อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็น Weather Station นะครับที่มีการรายงานผลแบบออนไลน์ ซึ่งจะเป็นข้อมูลในเชิงพื้นที่ที่ทำให้เกษตรกรได้รับทราบว่า การออกแบบหรือการที่จะเข้าไปจัดการสวนของแต่ละสัปดาห์ของแต่ละวันนะต้องทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่ง ซึ่งที่ผ่านมา Weather Station ของเรานะครับ ก็สามารถทำงานได้โดยสร้างความตระหนักให้กับเกษตรกร กรณีที่เกิดการฝนตกนะครับเกิดจากสภาพอากาศแปรปรวนฝนตกส่งผลทำให้เริ่มมีราสนิมขึ้น ดังนั้นเกษตรกรก็มีการส่งข้อมูลถ่ายรูปให้กับทางทีมงานของเราเอง เพื่อที่จะ แนะนำเกษตรกรในการที่จะ ทำการป้องกันอันนี้ได้ส่งผลทำให้ช่วยในการระงับในเรื่องของการเกิดราสนิมของใบได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ประเด็นต่อมาในสิ่งที่เราสร้างความตระหนักอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็น pain point สำคัญในการแก้ปัญหาในเชิงรสชาติของเกษตรกรนะครับ ก็คือการติดตั้งนะครับเครื่องตรวจวัด สภาพความชื้นในโรงตาก ซึ่งที่ผ่านมาปัญหาสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความชื้น ส่งผลทำให้เกิดเชื้อรานะครับในเมล็ดกาแฟได้ ดังนั้นในการติดตั้งเทคโนโลยีนะครับในส่วนตรงนี้โดยการมีการปรับให้เหมาะสมกับชุมชน ก็ส่งผลทำให้ มีการแจ้งเตือนและเก็บข้อมูลให้กับเกษตรกร ซึ่งส่งผลทำให้การทำงานของเกษตรกรนั้นมีความสะดวก และก็ผลผลิตของเกษตรกรก็จะมีเชิงคุณภาพมากขึ้นครับ ดังนั้นกลไกตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ย้อน ในเรื่องของการพัฒนาในตัวของ เกษตรกรหรือนวัตกรในชุมชน บางท่านก็สามารถที่ยกระดับ นวัตกรของตัวเองนะครับความรู้องค์ความรู้ของตัวเอง สามารถขึ้นเป็นระดับในการที่จะถ่ายทอดให้กับชุมชนอื่นๆได้ แล้วก็สามารถที่จะขยายผลเป็นตัวให้ความรู้นะครับ เป็นวิทยากรให้ความรู้กับชุมชนอื่นๆได้ด้วยครับ อันนี้เป็นผลลัพธ์ผลสัมฤทธิ์ของโครงการย่อยที่ 1 ครับผม